การตัดสินใจ หรือการเลือกอะไรบางอย่างมักมีผลกระทบตามมาเสมอ และทุกคนอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเสมอ สวัสดีครับ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Output Podcast ช่องที่เราแบ่งปันประสบการณ์ และแนวคิดดีๆ สำหรับการใช้ชีวิตอย่างมีสติในยุคนี้กันครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ 18 กฎเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถช่วยให้คุณทำการตัดสินใจได้ดีขึ้นในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่สำคัญหรือเรื่องเล็กน้อย 1. อย่าตัดสินใจตอนหิว ง่วง หรือโกรธ สมองเรามักทำงานได้ไม่ดีในสภาวะเหล่านี้ เพราะเหมือนกับมือถือที่แบตเตอรี่เหลือ 5% จะไม่สามารถเล่นเกมได้อย่างราบรื่น คุณเคยคิดจะลาออกจากงานในตอนดึกๆ หรือเมื่ออารมณ์แย่ไหม มันเป็นช่วงเวลาที่การตัดสินใจอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ผิดพลาด ดังนั้นให้แน่ใจว่าคุณอยู่ในสภาวะที่พร้อมก่อนตัดสินใจครั้งสำคัญ 2. ฟังความรู้สึกตัวเองก่อน เมื่อเราเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก เรามักจะใช้เหตุผลเหนืออารมณ์บางครั้ง ใจเราอาจไม่อยากไปที่ไหน แต่ความคิดในหัวกลับบอกว่าต้องไปให้หยุด และตั้งคำถามกับตัวเองจริงๆว่าเราต้องการใช้ชีวิตหรือแค่เอาตัวรอด ตรงนี้สำคัญมาก เพราะการตัดสินใจที่ยึดตามใจตัวเอง จะช่วยให้เราเดินไปสู่เส้นทางที่เหมาะสม 3. อย่าตัดสินใจเพื่อเอาใจใคร การเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นไม่รักหรือไม่พอใจเรา นั่นอาจทำให้เราหลงลืมตัวตนของเราเองในระยะยาว แค่ความกลัวจะทำให้เราไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ดีที่สุดคือการตัดสินใจที่ทำให้เรารู้สึกถึงความมั่นคง และความเป็นตัวของตัวเอง 4. เลือกสิ่งที่ทำให้เรานับถือตัวเองได้ เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเดียวที่เราจะมีคือความภูมิใจในตัวเอง ว่าเราเลือกที่จะทำอะไร นั่นคือการยืนหยัดในสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นต้องการให้เราเป็น การไม่ทรยศตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกดีในระยะยาว 5. ถ้าไม่แน่ใจลอง หยุดสักพัก บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในความรีบร้อน แต่ความนิ่งการหยุดคิด และนั่งเงียบๆกับตัวเองจะช่วยให้เราเห็นความชัดเจนมากขึ้น ใช้เวลาในพื้นที่ปลอดภัย เพื่อฟังเสียงในใจ 6. ถ้าคิดเยอะเกินไป ลองเขียนข้อดีข้อเสียออกมา ถ้าเราคิดหนัก ลองเขียนข้อดีและข้อเสียของการตัดสินใจนั้นๆ การเขียนจะช่วยให้เราเห็นภาพจริง และไม่ให้สมองต้องไขว้เขวจากความรู้สึก ข้อดีข้อเสียที่ชัดเจนจะช่วยในการตัดสินใจ 7. อย่าเลือกแค่เพราะกลัวพลาดโอกาส หลายครั้งเราอาจตัดสินใจไปรับโอกาสบางอย่าง เพียงเพราะกลัวการพลาด แต่ขอให้จำไว้ว่า โอกาสที่แท้จริง จะไม่ทำให้เราต้องฝืนหัวใจตัวเองมากนัก หากการตัดสินใจนั้นทำให้เราอึดอัด หรือไม่สบายใจ อาจเป็นสัญญาณว่าไม่ใช่ทางที่ใช่สำหรับเรา 8. เชื่อประสบการณ์ตัวเองมากกว่าความเห็นคนอื่น ไม่มีใครรู้จักชีวิตเราดีเท่าตัวเราเอง เมื่อมีคนให้ความเห็นอาจควรนำมาพิจารณา แต่ที่สุดแล้ว การตัดสินใจควรขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความรู้สึกของเรา ความรู้สึกที่มาจากประสบการณ์จริง จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนกว่าเสียงจากภายนอก 9. คิดแบบระยะยาว อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เมื่อมีเหตุการณ์หรือการตัดสินใจที่ต้องทำ ให้ถามตัวเองว่า อีก 5 ปี เราจะยังโอเคกับการตัดสินใจนี้ไหม การคิดแบบระยะยาวช่วยให้เราเห็นผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น และช่วยในการตัดสินใจที่ดีกว่า 10. ถามตัวเองว่าอะไรสำคัญที่สุดในตอนนี้ บางครั้งเราอาจรู้สึกกดดันให้ต้องหาทางออก หรือทำอะไรให้เร็วบางทีการได้พัก หรือให้เวลาตัวเอง อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุด อย่าเอาแต่วิ่งหาทางออกตลอดเวลา จงระลึกถึงความสำคัญของการฟื้นฟูกำลังใจด้วย 11. เลือกสิ่งที่ทำให้เราสงบไม่ใช่แค่ตื่นเต้น ความสุขที่ยั่งยืนมักจะมาจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสงบและมั่นคง ไม่ใช่แค่ความตื่นเต้นชั่วคราว การเลือกในสิ่งที่นำความสงบมาให้จะช่วยให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้น 12. ถ้ากลัวลองคุยกับคนที่เคยผ่านมาก่อน หากรู้สึกกังวลหรือลังเล ลองเข้าไปพูดคุยกับคนที่เคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน เราจะได้เห็นว่านอกจากเรา ยังมีคนอื่นอีกมากที่รู้สึกแบบเดียวกัน และมีประสบการณ์ที่สามารถช่วยเราได้ 13. อย่าเลือกเพราะมันง่าย การตัดสินใจที่ง่ายอาจนำไปสู่ความสบายชั่วคราว แต่ต้องระวังเพราะอาจแลกมาด้วยการเสียเวลาหลายปีในอนาคต ลองพิจารณาให้ดีว่าอะไรคือตัวเลือกที่แท้จริงที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าในชีวิต 14. ถ้ามันใช่ มันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกต้องพิสูจน์ตลอดเวลา เมื่อเราตัดสินใจถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือการใช้ชีวิต เราจะรู้สึกพอดีกับสิ่งที่เราเลือก ถ้ามันทำให้เรารู้สึกต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา อาจถึงเวลาที่ต้องกลับมาใคร่ครวญว่ามันใช่สำหรับเราหรือเปล่า 15. ตัดสินใจในแบบที่ตัวเราในอนาคตจะขอบคุณ ทุกครั้งที่รู้สึกลังเล ให้ถามตัวเองว่าอีก 10 ปี เราจะรู้สึกยังไงกับการเลือกครั้งนี้ การคิดเช่นนี้จะช่วยให้เราเห็นอนาคต และสร้างแรงจูงใจในการตัดสินใจที่ดีขึ้นในปัจจุบัน 16. ถ้าเลือกแล้วผิดก็ไม่เป็นไร การทำผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ มนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้รู้คำตอบทั้งหมดตั้งแต่แรก การหลีกเลี่ยงความผิดพลาดไม่ได้นำไปสู่การเติบโต แต่การเรียนรู้และเริ่มใหม่ต่างหากที่จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น 17 ขอแค่ไม่ล้มเลิกตัวเอง ในเส้นทางชีวิต เราจะเจออุปสรรคมากมาย แต่การเดินต่อ แม้จะผิดทางยังดีกว่าการไม่ก้าวไปไหนเลย อย่าหยุดต่อสู้และสำรวจสิ่งใหม่ๆ เพราะทุกก้าวล้วนมีคุณค่า 18 สุดท้าย ไม่มีใครตัดสินใจแทนเราได้ จำไว้ว่าชีวิตเราเป็นของเราเอง เราตัดสินใจเอง และเรามีความรับผิดชอบต่อการเลือกของเรา สิ่งนี้คือพลังที่จะทำให้เรามีชีวิตที่เราอยากมี และนี่ก็คือเนื้อหาของเราสำหรับวันนี้เกี่ยวกับกฎ 18 ข้อกับการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด หวังว่าคุณจะได้แนวทางและแรงบันดาลใจในการตัดสินใจที่ดีขึ้นในชีวิตนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Podcast ของเรา และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เราอยากฟังสิ่งที่คุณคิด ขอบคุณที่ติดตาม Output Podcast ขอให้ทุกคนตัดสินใจอย่างมีสติ และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ